ผมก็ยังไม่เจอคัสตาร์ดนะฮะ รูปร่างก็จะเป็นเหมือนขนมเค้กนะฮะ โอ้โห ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้อันจีนะครับจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Play Store เกมหนึ่ง เขาก็ได้มีชื่อว่า Slendy Tubby Anniversary Edition นี่ฮะหน้าเมนูนะครับจะระบุไว้ว่าเล่นคนเดียวเล่นหลายคนและมีการตั้งค่านะครับเกมนี้ถ้าเกิดเล่นคนเดียวผมเข้าใจว่าอาจจะหาศัตรูยากนะครับหรือว่าศัตรูอาจจะตามหาเราได้ยากนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบออนไลน์ดูนะครับ Let's go ลองเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับมีทั้งหมดสี่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ ลองเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่สองแล้วกัน เข้าห้องไปเลยครับห้องไหนก็ได้ครับคลิกไปเลยครับ เริ่มต้นตัวเกมนะครับ เขาจะบอกว่าเก็บคัสตาร์ดนะฮะ เก็บคัสตาร์ดนะครับ เห็นด้านมุมขวาไหมครับขวามือผมว่าจะมีสัญลักษณ์วิ่งนะฮะ ถ้าเราไม่ได้กด มันก็จะเดินนะฮะเดินช้าๆแบบนี้ฮะถ้าเกิดเรากดเป็นสีแดงขึ้นแบบนี้เราก็วิ่งได้นะฮะ มีปุ่มกระโดดนะครับแล้วมีปุ่มนั่งนะฮะ เอออ๋อเจอเพื่อนแล้วครับ เอ้า ชื่ออะไรวะน่ะ <laughs> ลุงพลโดนจับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาลุงพลกันนะ เจอแล้วฮะเจอลุงพลแล้วอันนี้คือพวกเรานะฮะ คือเพื่อนๆเรานะครับเขาก็ตามหาคัสตาร์ดเหมือนกันกับเราเนี่ยฮะ ในระหว่างที่เราทำการหาคัสตาร์ด ทั้งหมดนี่ไอตัวม่วงๆเนี่ยครับ ไอตัวม่วงๆนะคือเทเลทับบี้ที่นั่นมันมาแล้วโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวหนีก่อน โอ้โหมาเต็มเลยทีนี้สองตัวเลย ครับภารกิจแล้วก็ต้องเก็บคัสตาร์ดไปตามทางเลยฮะ กระโดดโอ้โหขึ้นเขาได้นะครับ ขึ้นเขาได้ครับอุ้ยมันมาข้างหลังแล้วไอ้ ยา อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนไล่นะฮะ มันขึ้นเขาได้ป่ะครับ ไม่แน่ใจนะมันขึ้นเขาได้ไหมฮะ แต่ว่าตัวเราขึ้นได้นะฮะ เมื่อกี้มันไล่หลังมานะ เดี๋ยวผมต้องทำตามภารกิจนะคือว่าเก็บคัสตาร์ดนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเราฮะเขาก็เก็บคัสตาร์ดเหมือนกันฮะ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งดิกดวิ่งดิวิ่งดิเออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่วะ วะ เอาหายไปไหนแล้วสงสัยไปไล่คนอื่นนะ ดูดีๆนะฮะมันมีหลายตัวนะฮะ มีสองถึงสามตัวทีเดียวเลยฮะเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นคัสตาร์ดเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีหลายชิ้นทีเดียวนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือใครอ่ะ อ๋อ คือเพื่อนเรานะ โอ้โห มายืนตรงนี้ หวัดดีพวก คิดว่ามันจะตามเจอไหมล่ะยืนวันนั้นอ่ะ โอ้ สี่คัสตาร์ดนะครับ เหลืออีกสี่คัสตาร์ดน่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับ เราช่วยกันเก็บนะฮะ ผมก็ยังไม่เจอคัสตาร์ดนะฮะ รูปร่างก็จะเป็นเหมือนขนมเค้กนะฮะ ว้าย โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเริ่มใหม่นะฮะ กลับมาสู่หน้าโหมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะลองเลือกเซิร์ฟอื่นดูบ้างนะครับ ตรงนี้ฮะ เข้าห้องเลยครับ จำนวนคนเยอะดีฮะ เก็บคัสตาร์ดทั้งสี่ชิ้นฮะ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เหมือนผีจะไวขึ้นหรือเปล่าฮะ เฮ้ย อะไรแวบๆวะ ตรงซ้ายมือผมนะครับ จะสามารถปรับเป็นแบบ เอช ดี ก็ได้นะฮะ แบบ แอล ดี ก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นการแชทคุยนะครับ ไปหาลุงพลต่อดีกว่า เมื่อกี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ไม่ได้ตั้งตัวเลยฮะ เฮ้ย มีใครอยู่ไหม อะไรวะ โอ๊ย ตกใจหลอกตัวเอง โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่มันวาร์ปได้ด้วยอ่ะ โอ้โห มีพลังพิเศษ อุ๊ย เอาอีกแล้วครับ โดนมันโจมตีจากด้านหลังนะครับ งวดนี้ ก็เป็นว่า ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองหาโหลดที่ Play Store ได้นะครับ เนื้อหาเกมค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว สยองขวัญเล็กน้อยนะฮะ กับตัวการ์ตูนน่ารักนะครับ เทเลทับบี้ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะครับว่าผมจะมีเรื่องเล่าผีๆหรือว่ารีวิวเกมนะฮะ เกี่ยวกับเกมสยองขวัญนะครับ จากวันนี้ผมขอตัวสวัสดีครับ